สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกให้ฟังต่ออีกเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะก็สิมาเว้า3ประเด็นที่เป็นฮิตในตอนนี้เด้อค่ะเด้อที่คนเว้าถึงกันเนาะค่ะเนาะอยู่ในโซเชียลเฮานี่นะพี่น้องคะ3ประเด็นค่ะพี่น้องคะประเด็นแรกก็คือว่าง่ายว่าประเด็นนี้เนาะกำลังฮิตกันอยู่นี่นะเขาเพิ่นเว้ากันน่ะนะเว้าถึงกันเนาะค่ะเนาะ เรื่องรถนะพี่น้องคะว่านายพลน่ะนะพี่น้องคะว่าไปออกรถคือบ่ผ่านน่ะนะพี่น้องคะเนาะ ว่าเป็นแบบใดคือบ่ผ่านหรือว่ามันเป็นแบบใดกรณีหยังอ่ะนะเนาะเขาก็สิมาวิเคราะห์เด้อค่ะเด้ออันนี้การเป็นวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะเว้าก่อนเป็นวิเคราะห์เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าสาเหตุหยังมันบ่ผ่านเนาะที่เพิ่นว่าบางเที่ยมันก็เป็นอีหยังนะพี่น้องคะเฮาสิมาวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะวิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะเด้อประเด็นที่2พี่น้องคะก็เป็นวิเคราะห์อีกเด้อค่ะเด้อเรื่องนางแตนนะพี่น้องคะเนาะนางแตนนี่เพิ่นว่าอันโลกโซเชียลเนาะพี่น้องคะเพิ่นสงสัยเนาะค่ะเนาะว่าคุณเอ้ยขอโทษค่ะพี่น้องคะว่านางแตนเนี่ยนะพี่น้องคะคุณนางแตนนี่แหละเนาะ ว่าเป็นภรรยาหลวงหรือว่าเป็นภรรยาหรือว่าเป็นภรรยารองเนี่ยนะพี่น้องคะคันภรรยารองก็หมายความว่าเขาบ่มีสมรสเนี่ยนะเนาะถ้าเป็นภรรยาหลวงกับว่ามีสมรสนะพี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ออกมาตอบโต้แล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อนั่นล่ะพี่น้องคะเฮามาวิเคราะห์นำกันนะพี่น้องคะข่อยก็สิย้อนไปถึงเรื่องเก่าๆพร้อมเด้อค่ะเด้อเพราะว่า พวกประเด็นนี้ตอนประเด็นนี้นะพี่น้องคะก่อนที่ว่า4โอบ่แม่น4พี่น้องคะ7-8 เดือนตั้งแต่ใหม่ๆพี่น้องคะเกือบใหม่ๆพุ่นละก็เล่นแล้วเด้พี่น้องเที่ยนึงนี่นะเล่นไปแล้วแต่ว่ามันก็บ่ได้ดังคือตอนนี้นะเนาะนี่ล่ะพี่น้องคะประเด็นนี้เนาะประเด็นที่2ประเด็นที่3พี่น้องคะเรื่องเสาไฟพี่น้องคะที่เพิ่นเล่นกันตอนนี้นะมาเสาไฟฟ้านะพี่น้องคะว่าบ้านนายพลเนี่ยนะ เขาเรียกว่าต่อเติมออกมา ใกล้เสาไฟแทงสินะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมาวิเคราะห์อีกเด้อค่ะเด้ออันนี้คือการวิเคราะห์เนาะเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศเฮาก็บ่รู้นะพี่น้องค่ะแม่นบ่สำหรับว่ามันเป็นแบบใดนี่นะเฮาก็มาแค่วิเคราะห์กันเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะเอามาเอาเว้าอันแรกเลยเด้อค่ะเด้อวิเคราะห์อันแรกเนาะค่ะเนาะ <coughs> เรื่องซื้อรถพี่น้องค่ะแม่นบ่ก่อนหน้านี้แม่นบ่นายพลนี่นะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ไปสั่งจองรถไว้แม่นบ่ไปสั่งจองนี่นะ เนาะค่ะเนาะรถนะบัดสิออกรถน่ะนะออกคันใหม่น่ะนะพี่น้องค่ะแม่นบ่บาดที่นี่ก็รอการอนุมัตินี่นะพี่น้องค่ะแม่นบ่ <coughs> ที่เฮาฟังกันมานี่นะพี่น้องค่ะรอการอนุมัติแม่นบ่บาดที่นี่ ก็มีข่าวแว่วๆเนาะอันนี้คือโซเชียลเว้ากันนะพี่น้องค่ะว่าเนาะค่ะเนาะว่านายพลเนี่ยนะ บ่ผ่านนะพี่น้องค่ะบ่ผ่านการอนุมัติกู้ยืมเงินซื้อรถนะพี่น้องค่ะเนาะบัดนี้มันก็มีเสียงประเด็นออกมาทั้งสองประเด็นนะพี่น้องค่ะแม่นว่าจังซี่นะพี่น้องค่ะ เงินหลายๆน่ะนะมีอยู่น่ะนะคือบ่ซื้อสด อันนี้มันมีแตกเป็นสองเสียงแล้วเด้อค่ะเด้อจังซี่แม่นบ่อีกเสียงหนึ่งพี่น้องขาสงสัยว่าจังซี่นะอันนี้ชาวโลกโซเชียลเพิ่นสงสัยเด้อค่ะเด้อสงสัยว่า หรือว่าสิคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดประเด็นว่าบ่ให้กู้บ่ผ่านหรือต้องการให้ FC ซื้อให้บ่จังซี่นะพี่น้องขาเนาะให้ FC สงสารที่แบบเก่าเลยนะพี่น้องขาแม่นบ่ตีบทนี่บ่จังซี่นะ มันมีสองความคิดนะพี่น้องขาคือตอนนี้เนาะโลกออนไลน์เฮานี่นะโซเชียลนี่นะพี่น้องขาประมาณนั้นละ เกิดการสงสัยนะพี่น้องขาแม่นบ่เนี่ยบัดนี้นะเฮาก็จะมาวิเคราะห์กันเนาะค่ะเนาะเรื่องกรณีถ้าสมมุติว่าบ่ผ่านนะพี่น้องขากู้ยืมเงินสมมุติบ่ผ่านแม่นบ่หนึ่งอันนี้วิเคราะห์เด้อค่ะเด้ออาจจะเป็นสาเหตุที่ตอนนี้นี่นะเพราะเรามีคดีความแม่นบ่พี่น้องขาแม่นบ่อันนี้ก็อาจเป็นไปได้แม่นบ่เรามีคดีความอยู่นี่นะที่ว่าป่าไม้นะเนาะพี่น้องขาแม่นบ่ที่ผู้ใดก็ตามพี่น้องขาถ้าสมมุติว่ามีกรณี เป็นคดีความกันกับผู้ใดก็ตามแม่นบ่พี่น้องขาอาจเนาะค่ะเนาะอาจบริษัทสิบ่ให้ผ่านก็ได้แม่นบ่พี่น้องขาเฮ็ดธุรกรรมการเงินบ่ผ่านแม่นบ่ บริษัทอาจจะเล็งไปข้างหน้าเขาบ่รู้นะพี่น้องขาว่าคดีเนี่ยนะพี่น้องขาสิแพ้หรือสิชนะแม่นบ่สมมุติกรณีว่าเขาอนุมัติให้ยืมได้แม่นบ่กู้ยืมได้แม่นบ่สมมุตินะค่ะสมมุติว่าคนที่กู้ยืมเงินเนี่ยเกิดแพ้คดีนะพี่น้องขาติดคุกแม่นบ่สมมุตินะ แล้วผู้ใดจะรับผิดชอบตรงนี้นะบริษัทเขาก็ย่านเสียหายแม่นบ่ นั่นล่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นการวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะเขาจังบ่ให้ผ่านแม่นบ่ บัดนี้ประเด็นที่สองอีกเนาะบัดนี้ประเด็นที่สองว่าเป็นจังบ่ผ่านอันนี้วิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ อาจจะพี่น้องคะอาจจะเคยนะพี่น้องคะเคยโดนแบล็คลิสต์นะพี่น้องคะแบล็คลิสต์หมายความว่ากรณีว่าเฮานะพี่น้องคะไปเคยไปผ่อนรถหรือว่าไป เขาเอิ้นหยังอะพี่น้องคะไปซื้อรถไปผ่อนรถแล้วก็ผ่อนบ่เบิดนะพี่น้องคะบ่มีความสามารถผ่อนต่อจั่งซี้นะก็เลยเป็นว่าเป็นแบล็คลิสต์นะบ้านข่อยก็เอิ้นแบบประมาณนี้เนาะอาจจะบ่ผ่านเป็นกรณีนี้ก็ได้คือกันพี่น้องคะแม่นบ่ เป็นกรณีว่าประเด็นก็ เป็นมีคดีความแม่นบ่พี่น้องคะบริษัทอาจจะบ่ให้ผ่านนี่นะแม่นบ่พี่น้องคะแล้วเป็นหยังจังบ่ให้ ภรรยาแม่นบ่พี่น้องคะเป็นคนซื้อแล้วแม่นบ่มันก็ ส่วนมากผู้ชายเนาะส่วนมากผู้ชายไทยเนาะเห็นบ่ผู้ชายไทยซั่นเนาะค่ะแม่พี่น้องคะอยากมี power แม่นบ่อยากมีรถน่ะคือต้องเป็นชื่อเจ้าของน่ะนะแม่นบ่พี่น้องคะมันจังคล้ายๆแบบว่า มันจังเบิ่งแบบก็จะเอิ้นจังได๋พี่น้องคะผู้ใดอยากซื้อรถอยากเป็นชื่อของเจ้าของเบิดแม่นบ่พี่น้องคะเพราะว่าหยังเพราะว่าอนาคตมันก็บ่แน่นอนแม่นบ่สมมุติว่าเป็นชื่อเมียแม่นบ่เอากรณีสมมุติเป็นชื่อเมียเนาะแล้วเลิกกันไปนะพี่น้องคะแม่นบ่เมียก็ได้แม่นบ่ อันนี้เว้าตามเหตุตามผลเนาะค่ะเนาะก็เลยผัวก็เลยอยากได้เป็นชื่อของเจ้าของเป็นกรณีนี้แบบซี้ก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะเป็นหยังจังบ่เอาชื่อเมียไปออกแทนแม่นบ่สมมุติว่าเรารู้อยู่สมมุติว่าเราเคยออกรถสมมุตินะว่าเราเคยออกรถแล้ว เป็นติดแบล็คลิสต์จังซี่นะอันบ่ผ่อนเบิดจังซี่นะเพราะมีปัญหาในการผ่อนงวดรถนู่นนี่นั่นแม่นบ่ ลาวก็ต้องฮู้แม่นบ่ตอนที่ก่อนๆลาวมีแบล็คลิสต์เท่าใดแม่นบ่พี่น้องขาแม่นบ่นั่นล่ะ นอกเสียจากว่า <coughs> ในกรณีว่าบ่กู้บ่ผ่านนี่นะอาจจะเป็นเรื่องคดีก็ได้นะเนี่ยนะเนาะข่อยก็มาวิเคราะห์แบบนี้นะพี่น้องขาอันนี้คือเฮาบ่รู้เนาะวิเคราะห์ตามนี้นะพี่น้องขาเนาะ บาดนี้อีกซอยมุมมองมุมนึงนี่นะพี่น้องขาอีกมุมนึงเนาะ <coughs> มันมีสองมุม ก็เขาก็ได้วิเคราะห์ว่าจังซี่นะพี่น้องขาโลกโซเชียลเนาะหรืออาจจะคล้ายๆแบบว่าเฮ็ดแบบว่าบ่ให้ผ่านนะพี่น้องขา แล้วอ้อนให้ FC ซื้อให้สดจังซี่นะหรือว่าจังใดประมาณนี้เนาะหรือว่า FC น่าสงสารเฮ็ดให้ FC สงสารซื้อให้น่ะนะ แม่นบ่แต่ก่อนหน้านี้ก็ FC ก็เฮ็ดบ้านให้แม่นบ่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แม่นบ่ถมดินให้แล้วก็ซื้อโซฟาให้นู่นนี่นั่นอิหยังทุกอย่างที่คือเราบ่ได้ซื้อจักอย่างนะแม่นบ่อาจจะเป็นกรณีแบบซี้เฮาก็บ่รู้นะเนาะค่ะเนาะอันนี้คือการวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวข่อยกินน้ำก่อนพี่น้องค่ะโอ้คอข่อยก็บ่ไหวอีกพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> สำหรับวิเคราะห์นะพี่น้องค่ะกรณีรถนะ <coughs> ข่อยก็วิเคราะห์ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังเอาเองเด้อค่ะเด้อ <coughs> อันนี้คือการวิเคราะห์ <coughs> โอ้ยพี่น้องค่ะคอข่อยก็เลยเนาะเดี๋ยวข่อยกินน้ำร้อนก่อนพี่น้องขอโทษเด้อ <coughs> สี่ตัวพี่น้องเสียข่อยขึ้นไลฟ์สดได้บ่ แค่นี้ข่อยก็คอข่อยก็ไปแล้วแค่เว้าน้อยๆนึงน่ะนะข่อยก็บอกให้ เนาะพี่น้องคะก็ต้องกินน้ำอุ่นตลอดอยู่ดอกว่าพูดถึงว่ามันก็เป็น มันเป็นติดคอนะพี่น้องคะ น้ำก็ฮ้อนโพด เนาะค่ะเนาะเอาวิเคราะห์ต่อพี่น้องค่ะบัดนี้นะเรื่องรถเนาะอาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้พี่น้องค่ะเฮาก็บ่รู้นี่คือการวิเคราะห์นะของชาวโซเชียล บาดนี้นี่ อันที่สองประเด็นที่สองว่าเรื่องประเด็นที่สองพี่น้องค่ะเรื่อง นางนะพี่น้องค่ะนางแตนนี่แหละเนาะเพิ่นบอกกันว่าโซเชียลตอนนี้เนี่ยนะถามนะพี่น้องค่ะ สงสัยว่าเพิ่นบ่มีทะเบียนสมรสนะอาจจะ สมมุติว่า นายพลเนี่ยนะมีภรรยาใหม่แม่นบ่ถ้าเขามีทะเบียนสมรสนี่นะคุณแตนเนี่ยนะพี่น้องคะถึงว่ามีลูกก็ตามแม่นบ่ถ้าเขาบ่มีสมรสก็อาจจะเป็นภรรยาหลอก รองอะนะเขาเอิ้นนะภรรยาน้อยจังซี่นะบาดนี้เล่านะพี่น้องคะเราก็เลยได้มาตอบโต้เด้บาดนี้เนี่ยเนาะเราออกมาตอบโต้เรียบร้อยแล้วเราบอกว่า เราเนี่ยเป็นภรรยาหลวงเด้อค่ะเด้อเราเป็นภรรยาหลวงระหว่างสี่พี่น้องค่ะเป็นหยังจังว่าเป็นภรรยาหลวงระหว่างสี่นะพี่น้องค่ะก่อนหน้านี้โดนแล้วเด้พี่น้องค่ะแต่ลูกน้อยๆอยู่ระหว่างสี่พี่น้องค่ะ นายพลนี่นะเคยมีภรรยาอีกคนนึงเนาะค่ะเนาะแต่เราก็เคยไปออกโทรทัศน์แล้วล่ะออกช่องรายการโทรทัศน์แล้วล่ะ เราก็เลยบอกว่าเราเป็นภรรยาหลวงเพราะว่าเราบอกว่าเราแต่งงานปุ๊บเราก็จดทะเบียนสมรสปั๊บเลยระหว่างสี่พี่น้องคือเราออกมาตอบโต้แล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ว่าไงเราบ่ได้โชว์ทะเบียนสมรสนะเฮาก็บ่เห็นนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ถามว่าโซ่ได้บ่บ่โซ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะโซ่ได้ก็ได้บ่โซ่ก็ได้ถ้าสมมุติว่ามั่นใจ มั่นใจว่าเจ้าของมีบ่อยากให้คนอื่นว่านะแม่นบ่พี่น้องคะก็เอามาโชว์ก็ได้บ่เป็นหยังแม่นบ่พี่น้องคะก็ถือการว่าเป็นการว่าง่ายว่า ถือการว่าโชว์หลักฐานน่ะนะก็ได้แม่นบ่พี่น้องคะเออนะแต่ว่าเราก็บ่ได้มาโชว์เราเว้าแต่ปากซื่อๆนะพี่น้องคะบาดที่นี่ข่อยก็เลยคิดถึงบาดพี่น้องคะบาดที่เนี่ยคิดถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยนะตั้งแต่7-8 เดือนผ่านมาแล้วเด้พี่น้องคะ กรณีนี้ก็เคยเว้ามาแล้วแม่นบ่พี่น้องคะเป็นหยังจังผู้ใดเว้านะ FC ของนางแตนเด้อค่ะเด้อเว้า FC มีสองฝ่ายเด้อพี่น้องคะ FC ของนายพลต่างหาก FC ของนางแตนต่างหาก แล้วก็อีก FC กลุ่มหนึ่งนี่ ทั้งแตนทั้งพลเด้อค่ะเด้อ อัน FC ฝ่ายนั้นเป็นจังซี่เด้อพี่น้องคะบางคนก็เอาแต่แตนแต่แตนบางคนก็เอาแต่พลแต่พลจังซี่นะมันเป็นนี่แบบประมาณนี้พี่น้องคะแล้วบัดที่นี่ก่อนหน้านี้นะพี่น้องคะที่ข่อยบอก7-8 เดือนนี่ล่ะก่อนหน้านี้แม่นบ่นางแตนนี่นะพี่น้องคะเพิ่นทะเลาะกับครอบครัวแม่นบ่ทะเลาะกับน้าตะไคร้เพิ่นหรือว่าน้ากระรอกเพิ่นเนี่ยนะพี่น้องคะแม่นบ่น้านี่ล่ะครอบครัวทั้ง แม่ผลไม้นี่นะพี่น้องคะก่อนหน้านี้นี่นะทะเลาะกันนะแม่นบ่พี่น้องคะแล้วบัดที่นี่ FC นะ FC ของนางแตนนี่นะพี่น้องคะได้ออกมาเว้าตอนไลฟ์สดนะพี่น้องคะถามนางแตนเนี่ยให้นางแตนเนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วก็มาใส่นามสกุลของนายพล FC เป็นห่วงน่ะนะ FC ของนางแตนเนี่ยเป็นห่วงนางแตนอยากให้นางแตนนี่มาจดทะเบียนกับลุงนะนะกับนายพลนี่นะพี่น้องเพราะว่าไงว่าตอนนั้นคือ FC นางแตนเนี่ยบ่ชอบนามสกุลของนางแตน เออนามสกุลที่ใส่เนี่ยนะเพราะตอนนั้นคือ FC บ่ชอบทั้งน้องเพิ่นเนี่ยนะพี่น้องขาแม่นบ่ FC เลยอยากให้เรามาจดทะเบียนสมรสเพราะสิได้ใส่นามสกุลกับสามี เออบอกจังซี่ประมาณนั้นพี่น้องขาแต่ก่อนหน้านี้เด้เออเนาะมันก็เป็นสองอย่างเนี่ยนะตอนนั้นเราเว้าเรื่องว่า บ่ทันมีทะเบียนสมรสกับตอนนี้ว่ามีเนี่ยนะพี่น้องขาแม่นบ่พอเราออกมาตอบโต้แล้วมันบ่ว่ามีแม่นบ่แล้วตอนใดเราเว้าจริงเนี่ยนะพี่น้องขาอันนี้ข่อยก็บ่รู้เนาะเออแม่นบ่พี่น้องขา FC ก็บ่รู้แม่นบ่เออคือตอนนั้นก็ FC แม่นบ่ FC ถ้าเป็น FC นางแตนจะจำได้นะเออพอแล้วเขาเขียนในไลฟ์สดเองบอกเลยว่า อยากให้เพิ่นเนี่ยอยากให้นางแตนเนี่ยจดทะเบียนสมรสกับสามีพ่อสิบ่ได้ใส่นามสกุลของเจ้าของน่ะนะเออเพราะว่า FC บ่ชอบตอนนั้นนะ FC บ่ชอบนามสกุลของยายอันนี้นะพี่น้องคะของนางแตนนี่นะเอออยากให้ลุงกับป้าได้จดทะเบียนสมรสกันเขาว่าจังซี่สันติ เออนั่นล่ะพี่น้องคะมันก็เลยมีเป็นประเด็นนี่นะเนาะแล้วตอนนั้นก็ตอนนี้นี่นะตอนนี้คือว่าป้าว่าเพิ่นน่ะนางแตนนี่นะว่าเพิ่นจดทะเบียนสมรสตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยนะกันละคือตอนนี้ข่อยก็เลยบ่รู้พี่น้องคะเฮาเนี่ยบ่รู้ว่าตอนนี้กับตอนนั้นน่ะนะอันใดมันเว้าจริงน่ะนะเนาะมันเป็นประมาณนี้พี่น้องคะเออในกรณีนี้เนาะค่ะเนาะในกรณีนี้นี่ล่ะเออเพราะว่าเราเป็นหยังจังบ่ได้ใส่นามสกุลกับสามีน่ะนะแม่นบ่เออเพราะว่านักข่าวก็เว้าแต่นามสกุลเราแม่นบ่นามสกุลกับพ่อแม่น่ะนะบ่ได้ใส่นามสกุลกับผัวนี่นะเนาะในกรณีว่าสมมติว่าแต่งงานกับสามี บ่ได้ใส่นามสกุลกับผัวก็ได้เด้อค่ะเด้อสมมุติกรณีเนาะมันก็เป็นอีกกรณีแยกออกมาแม่นบ่พี่น้องคะในกรณีว่าสมมุติว่าสมรสกับสามีเฮาเนี่ยนะเฮาบ่ใส่นามสกุลกับผัวก็ได้เฮาใส่นามสกุลของพ่อเก่าเฮาก็ได้มันบ่เป็นหยังพี่น้องคะแต่ว่าเด้อค่ะเด้อแต่ว่าส่วนมากเนาะส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ประเทศไทยเด้อค่ะเด้อส่วนมากคนอยู่ประเทศไทยเนาะถ้าสมรสกับสามีนี่นะส่วนมากผู้หญิงนี่ใส่นามสกุลกับสามีเนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นพี่น้องคะแม่นบ่ในกรณีของประเทศไทยเด้อข่อยเว้านี่นะแม่นบ่แต่ว่าต่างประเทศนี่นะแม่นบ่คนไทยก็ซ้ำแต่งงานกับฝรั่งมานี่เนาะ บางคนเนี่ยนะก็ใส่นามสกุลกับสามีประมาณนั้นพี่น้องขา ในตรงนี้เนาะแต่ว่าบางคนก็ใส่นามสกุลเจ้าของก็ได้พี่น้องขามันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้พี่น้องขาเรื่องว่าเราเป็น มีสมรสหรือบ่มีนี่นะให้เรามายืนยันเองเนาะค่ะเนาะยืนยันก็บ่แม่นคำเว้าดอกถ้ายืนยันบ่อยากให้คนเว้าอีหยังต่อไปแม่นบ่เอาใบทะเบียนสมรสมาโชว์โลดแม่นบ่พี่น้องขาว่าเจ้าของนี่จดตอนใดจดตะเหิงน่ะนะแม่นบ่เขาก็จังสิบ่ได้เว้าอีกต่อไปแม่นบ่พี่น้องขาคือตอนนั้นเราก็บ่ได้ใส่เราก็ว่าคือตอนนั้น FC ก็ถามแม่นบ่ว่าเราเนี่ยบ่ได้สมรสกับสามีเนี่ยนะอยากให้มาสมรสอยากให้ใส่นามสกุลกับลุงน่ะนะคือตอนนั้นเป็นจังซั่นนี่นะเนาะนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะก็ฝากถึงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอามาเว้าอัปเดตให้ฟังคือเป็นประเด็นกันแล้วอันที่สามพี่น้องคะเรื่องเสาไฟเนี่ยนะมันเป็นประเด็นกันตอนนี้ล่ะFC ก็ว่าเป็นหยังจังเรามีอภิสิทธิ์ชนอีหยังที่ว่าเฮ็ดต่อเติมบ้านขึ้นมาบ้านติดกับเสาไฟฟ้านะพี่น้องคะแม่นบ่นั่นล่ะพี่น้องคะบัดที่นี่ข่อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะว่ากฎหมายไทยเป็นแบบใดเนี่ยนะเพราะว่าเสาไฟเราได้มานี่นะพี่น้องคะ FC ส่งตังไปซื้อให้แม่นบ่พี่น้องคะ มันบ่แม่นว่าเสา หลวงหรือว่าเสาบ่หลวงข่อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะคือตอนนั้นน่ะคนส่งตังไปหลายพี่น้องคะคนส่งตังให้เราหลายแม่นบ่ แล้วเป็นเรานี่ล่ะเป็นนางแตนนี่ล่ะไปเดินเรื่องขอเสาไฟฟ้าแม่นบ่พี่น้องคะไปซื้อมานี่นะข่อยคิดว่าซื้อเด้อค่ะเด้อข่อยคิดว่าบ่แม่นของหลวงเด้อหรือว่าเป็นของหลวงข่อยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนั้นคือว่าไงว่า FC นี่นะได้ส่งตังอยู่เด้อค่ะเด้อส่งตังไปให้เราซื้อเสาไฟฟ้าน่ะนะพี่น้องคะแม่นบ่ข่อยยังจำได้อยู่พี่น้องคะส่วนว่าเราซื้อเอาเงินให้หลวงหรือว่าเอาหลวงมาให้ฟรีนี่ข่อยก็บ่รู้พี่น้องคะแต่ว่า FC ได้ซื้อให้อยู่เนาะประมาณนั้นพี่น้องคะสำหรับสมมุติว่าสมมุติเด้อสมมุติว่าเสาไฟฟ้าเฮาซื้อมาเองแม่นบ่พี่น้องคะ เราเอามาไว้สถานที่บ้านเฮาเนี่ยคงจะเว้าได้บ่พี่น้องคะแล้วข่อยก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าข่อยบ่เคยซื้อเสาไฟฟ้าไงอันข่อยใช้ของหลวงเนาะค่ะเนาะอยู่เมืองไทยนี่นะมันของหลวงนี่นะอันนี้กรณีนี่คือว่าง่ายคือตอนนั้นเราบ่ทันมีไฟฟ้าใช้แม่นบ่ถ้าพระเจ้าจำได้นี่นะเรายังต่อไฟจาก กับไอ้ครูนะที่เราไปคนซื้อที่เราเนี่ยนะเอ้ยคนขายที่ให้เรานะพี่น้องขายแม่นบ่เรายังต่อสายไฟนำเขามาใช้อยู่เนี่ยนะไฟก็บ่มีแม่นบ่หลอดเดียวที่เว้าน่ะนะตอนนั้นนะบัดนี้ FC เลยสงสารเนี่ยนะก็เลยโอนตังให้ไปซื้อเสาไฟให้น่ะนะพี่น้อง ก็เลยว่าเป็นประมาณนี้พี่น้องขาเนาะข่อยก็เลยบ่รู้ว่า กฎของประเทศไทยนี่นะเฮาซื้อเสาสมมุติเราซื้อเสาไฟมาเองนี่นะเนาะเป็นเงิน FC นี่ล่ะตั้งได้บ่เนี่ยนะข่อยคิดว่าถ้าเฮาซื้อถ้าแม่นว่าเสาไฟเฮาซื้อเองเนี่ยนะคงจะได้ข่อยคิดเนาะอันนี้ข่อยคิดซื่อๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ข่อยก็บ่รู้ค่ะเนาะเพราะว่าข่อยก็บ่รู้กฎหมายน่ะนะเรื่องนี้นะเรื่องเสาไฟนี่ล่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็มาอัปเดตให้ฟัง สามเรื่องที่แบบว่าเขาเว้ากันอยู่ตอนนี้นี่นะอันนี้ข่อยก็มีว่าไม่วิเคราะห์ให้พวกเจ้าก็ไปวิเคราะห์อีกทีนึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข่อยเว้าตามที่ได้ยินมานำได้พี่น้องค่ะคือว่าไงว่าเทปออกมาแล้วเนาะข่อยก็ไปค้นเบิ่งเทปเก่าๆนำเอ้ยพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งเว้าเลยเด้ข่อยก็ไปค้นหาวิดีโอเก่าพร้อมเด้พี่น้องค่ะจังได๋มานั่งเว้าแม่นบ่พี่น้องมันยังถูกต้องแม่นบ่นั่นล่ะค่ะเนาะ สำหรับประเด็นนี้พี่น้องค่ะทั้ง3ประเด็นเด้อค่ะเด้อก็มาสรุปเนาะ มาสรุปว่าประเด็นที่ออกรถบ่ได้นี่นะมันมี2กรณีก็ข่อยว่านี่ล่ะข่อยวิเคราะห์นี่นะกรณีแรกก็คือคล้ายๆแบบว่าเป็นคดีความอยู่อาจจะบ่ผ่านหรือว่ามีแบล็คลิสต์ก็เลยบ่ผ่านนี่นะเนาะก็แบบนี้ก็ได้หรือว่ากรณีที่2ก็ เฮ็ดบ่ผ่านเพื่อที่จะให้ FC สงสารโอนตังให้ซื้อสดจังซี่นะมันเป็น2ประเด็นที่เฮาคิดได้นะเนาะมาที่นี่อันบาดที่มาสรุปอัน เรื่องทะเบียนสมรสนี่นะพี่น้องขาแม่นบ่ ว่าคือเราก็มาตอบโต้แล้วล่ะนางแตนเนี่ยว่าเราจดทะเบียนสมรสตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยนะ เนาะค่ะเนาะถามว่าเรานี่ว่าเราเป็นเมียหลวงเพราะว่าเป็นจังว่าเป็นเมียหลวงเพราะว่า นายพลเนี่ยเคยมีเมียอีกคนนึงนะทุกคนก็รู้เนาะพอเราไปออกรายการแล้วนะพี่น้องขาแม่นบ่นั่นละบาดที่นี่เราเรียกว่า น้อยว่าแม่นดอกถ้าเป็นฉันสิเป็นหลวงระหว่างซี่นะพี่น้องขาเราบอกว่าเราจดทะเบียนสมรสแล้วคือว่าตอนนั้นน่ะเราบอก FC ว่าบ่ได้สมรสเด้แม่นบ่พี่น้องขาพอเราบ่ได้ใส่นามสกุลกับสามีนี่นะพอเราน่ะนะพี่น้องขา FC บอกให้เอาใส่นามสกุลกับสามีซะแบบว่าบ่อยากให้เอิ้นนามสกุลกับพ่อของเราน่ะนะเพราะตอนนั้น FC ของเรานี่บ่ชอบนะประมาณนี้ค่ะพี่น้องขาเนาะเฮาก็เลยบ่รู้ว่าสมรสหรือว่าหันนี่สมรสนี่นะต้องให้เรามาคันอยาก เขาเอิ้นว่าอยากให้เขาเซาเว้าเนาะก็ต้องมาโชว์เอกสารนี่นะเอกสารใบทะเบียนสมรสประมาณนี้ล่ะพี่น้องขาเนาะ บาดที่ประมาณนี้เรื่องนี้เรื่องเสาไฟฟ้าก็ ว่าเรามีอภิสิทธิ์ชนบ่เนี่ยนะพี่น้องคะอันนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนึ่งเฮาบ่อันนี้บ่รู้นะว่าสมมุตินะข่อยบ่รู้กฎหมายนะต้องผู้เจ้าต้องไปเบิ่งกฎหมายเนาะข่อยบ่มีหนังสือกฎหมายนะพี่น้องคะกฎหมายไทยนะข่อยบ่มี ก็ต้องไปเบิ่งว่าสมมุติว่ากรณีว่าเราซื้อเสาไฟมาตั้งไว้นี่นะตั้งไว้ใกล้เฮียนได้บ่เนี่ยนะเนาะเพราะว่าตอนก่อนหน้านี่โดนแล้วแม่ว่าตอนที่ FC ฮักใหม่ๆเนี่ยนะFC ได้ส่งตังไปซื้อเสาไฟให้น่ะนะพี่น้องคะแม่นบ่เราถามว่าแล้วเสาไฟอันนี้นะเราได้ซื้อบ่หรือว่าหลวงเอามาให้เนี่ยนะมันก็มี2ประเด็นประมาณนี้พี่น้องขาเนาะ นั่นล่ะมันก็มาสรุปให้ฟังประมาณนี้พี่น้อง ไปหาฟังคลิปเก่าๆแล้วเด้มาบ่ให้พวกเจ้าฟัง สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อก็มาอัปเดตแค่นี้พี่น้องขาเรื่องราวที่เขาเว้ากันเนี่ยนะก็เลยมาอธิบายหรือว่ามาวิเคราะห์นำเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนแบบว่า เขาเอิ้นหยังคิดวิเคราะห์ดีๆน่ะนะพี่น้องขาแม่นบ่เอาว่าไงว่าเขาจะได้รู้กฎหมายไปนำเนาะพี่น้อง ถามว่าประเทศไทยส่วนมากเนาะถ้าสมมุติเราสมรสกับสามีนี่นะส่วนมากเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ล่ะต้องใส่นามสกุลกับสามีเนี่ยนะเนาะส่วนน้อยที่ว่าแต่งงานกับสามีแล้วใส่นามสกุลเจ้าของเนี่ยนะส่วนน้อยเนาะค่ะเนาะส่วนมากผู้ชายเขาก็อยากให้เฮาใส่นามสกุลกับเขา ถ้าเฮาแต่งงานกับเขาเนี่ยนะ แบบสมรสนะพี่น้องค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เนาะ ก็แค่วิเคราะห์ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าอีกต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ